โยสวัสดีท่านผู้ชมแล้วนะครับผมอยู่กับผม AgainDark นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map Arise Crossover กันอีกเช่นเคยนะครับผมเมื่อคืนได้ทำ ก็เกมนี้ได้ทำการอัปเดตไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกาะใหม่เกาะวันพันแมนนั่นเองผมก็มา survey จากเมื่อคืนนั่นแหละเมื่อคืนผมว่าจะทำคลิปแล้วแต่ผมรอสักระยะหนึ่งเพื่อจะทำคลิปแล้วกันเพราะผมอยากได้ของอะไรประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะเราจะมาดูกันว่าอัปเดตนี้มีอะไรบ้างอย่างสิ่งที่น่าสนใจที่เขาเพิ่มเข้ามาอย่างที่เขาช่วงแรกๆก็จะเป็นระบบใหม่นะระบบ stat อยู่ตรงนี้เลยนี่รูปลูกศรแล้วก็มีฟันเฟืองนี่เห็นไหมระบบ stat ให้มาระบบตรงนี้ นี่คือหน้าตาของระบบ stat นะครับพอดีผมก็ได้ทำการมาลง dungeon ไปที่เรียบร้อยแล้วอ๋อแล้วก็ใครจะสงสัยนะเวลนี่หาจากไหนเนาะมันได้ทำการจาก dungeon เท่านั้นลงจาก dungeon เดี๋ยวก็จะมี dungeon เกิดแล้วได้ทำการลง dungeon ก็จะเป็น stat player ต่างๆแล้วก็ให้ player stat ให้ ผมดูมาทั้งหมดแล้วที่แนะนำจริงนะสลับตัวนะผมว่าล่างสุดน่าจะดีสุดน่าจะ work สุดนะส่วนใครอยากอัพพวกเงาก็ได้มั้งอันนี้จะไร้ประโยชน์อันนี้ก็ไร้ประโยชน์อันนี้ก็เฉยๆอันนี้ก็ดีอะไรอย่างนี้ผมจะอัพแค่2นะแล้วกันแล้วก็ที่เหลือก็จะไปลงอัพกับอาวุธส่วนถ้าใครเผลออัพแบบว่าอัพอย่างอื่นไปแล้วก็ไม่รู้จะ reset ไงเห็นเขาว่า reset point ตรงนี้ไหมสีเขียวนี่แล้วก็กดไป มันจะมาอยู่ที่หน้าต่างนี้เนาะสำหรับใครที่มีเงินก็79 Robux แต่ถ้าใครสายฟรีแน่นอนนะ79 ticket นั่นเองนะแล้วก็ส่วนของ game pass แล้วก็จะมี game pass มาใหม่ 2 อันนะจะมี Extra Storage นะ กับ Big Storage 2 อันนี้เลยแนะนำว่าให้ซื้อก็จะดีมากเลยนะมันจะไว้เพิ่มส่วนของช่องกระเป๋าตรงนี้นั่นเองนะฮะนี่เอาไว้เพิ่มพวกการเก็บพวกเศษต่างๆนี่จะเก็บได้เยอะขึ้นนะถ้าที่ผมเห็นหลายคนเขาซื้อกันว่าจะเก็บได้เยอะขึ้นประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ส่วนของเกาะใหม่ก็จะมีตัวของ มันชื่อว่าอะไรวะจำได้แค่แต่ถ้าไม้ตายมันจะติสแคท <laughs> ถ้าเคยดูหรือว่าไงก็จะมีตัวของจักรยานปะจักรยานเมนนะจำชื่อไม่ผิดนะแล้วก็จะมี จีนอสแล้วก็อะไรนะทัสมากินี่ทัสมากินะฮะจะมีของตัวของจีนอสทัสมากิส่วนใครที่เห็นปกคลิปเห็นปกเป็นของโลโก้เป็นโบลอสก็เสียใจด้วยนะไม่มีนะฮะ <laughs> เสียใจด้วยนะคุณเสียใจด้วยมันไม่มีนะฮะก็เสียใจด้วยนะตอนนี้ไม่มีนะฮะ ตอนนี้ไม่มีนะฮะนี่เมืองใหม่เลย XZ ตัวของ dungeon ก็จะเป็นตัวของไซตามะนะก็เราสามารถที่ dungeon นี้เลยก็เมื่อคืนก็เกิด dungeon rank S ของเมืองนี้นะผมบอกเลยว่าเลือดทัสมากิเลือด SX My God ยังเยอะอ้อ <coughs> แล้วก็ส่วนของ dungeon ก็จะมีเรื่องอาวุธเนาะมาอาวุธกันนะจะมีอาวุธอันมาใหม่นะ ทั้งหมด 6 อันเลยนี่หน้าตาทั้งหมด6อันเลยอันที่หลายคนน่าจะสนใจสุดนั่นคือ 5.2 20 QI นะฮะ <coughs> จะเป็นอาวุธ ที่มาใหม่เลยน่าจะเป็นอาวุธที่โกงที่สุดละพอดีพี่ก็กำลังจะทำอยู่พอดีเลยเนาะก็แล้วก็จะมีอาวุธของ dungeon นะพอดีผมไม่ได้ลงพอดีผมแม่งลงไม่ไหวนะลงไม่ไหวก็ไม่มีให้ดูแล้วกันเนาะอาจจะขึ้นให้รูปให้ดูแล้วกันเนาะอาวุธหน้าตาอันใหม่เป็นยังไงเนาะนี่รูปจะเป็นประมาณนี้เลยอัปเดตคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้อ๋อแล้วก็ส่วนอัปเดตที่เหลือก็จะมีอัปเดตส่วนของ dungeon นะเดี๋ยวผมจะบอกแล้วกันว่า dungeon เกิดทุกๆ15นาทีแล้วหลังจากที่ dungeon เขาปรับเนาะจากเมื่อก่อนเป็น30นาทีตอนนี้ก็เกิด15นาทีจะเกิดต่อ1 dungeon แล้วโอเคตอนนี้ก็สบายแล้วทีนี้ ก็จะมีส่วนของระบบมาใหม่นะระบบนี้หลายคนน่าจะชอบระบบของ Elite นะฮะให้เรามาที่ช่องกระเป๋านี่ Inventory Elite นะฮะนี่ ให้เรามานี่มันจะมีหน้าตาอย่างนี้ก็จะมี Shard of Mercy <laughs> ผมมีแค่อันเดียวนะตอนนี้มีแค่2อันมีซิงน็อตเอาไว้เพิ่ม rate drop นะจะ drop ได้แค่เมืองของดราก้อนบอลนะฮะแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า drop จากไหนนะพอดีลงหอคอยก็ drop เหมือนกันลงดันอื่นก็ drop เหมือนกันหมดเลยอันนี้คือผมได้สูงสุดก็คือ rank S นะก็คือ Shard of Mercy อะไรสักอย่างอ่านไม่ออกนะก็จะเพิ่มในส่วนของ Shadow Damage แล้วก็ Weapon Damage ครับ Shadow Damage จะเพิ่ม 17% แล้วก็บวกเพิ่มแบบโอ้เกาะโมลิว่ะเกาะ <coughs> โจโจ้นะเราจะไปดูกันนี่อัปเดตใหม่ของ dungeon นะทีนี้เราก็ไม่ต้องบินหาแล้วนะว่า dungeon มันอยู่ส่วนไหนของ map นะฮะตอนนี้มันก็จะมีแสงเปล่งขึ้นมานี่จะเห็นแสงแม้มันจะเห็นแสงมันจะเห็นแสงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกันว่า dungeon อัปเดตใหม่แล้วหน้าตาเป็นยังไงนี่เห็นไหมเรามาใกล้ๆก็จะเห็นแสงแล้วทีนี้เราก็ไม่ต้องไปนั่งหาแบบวิ่งตามหาทั้ง map แล้วเพื่ออยู่ไหนนะหรือใครดู Discord อยู่แล้วก็ดู Discord ของกลุ่มเขาเขาจะบอกอยู่แล้วเนาะประมาณนี้ประมาณนี้นี่คือ dungeon นะหน้าตาของ dungeon ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ส่วนของ dungeon rank นี้ก็เป็น rank S นะครับผมโหนี่ก็จะมีส่วนของอันนี้นะฮะ <coughs> อันนี้นี่มีส่วนของ relic ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้ก็แล้วก็มีส่วนของเวลตรงด้านล่างนี้ถ้าใครอยากรู้ว่าเพิ่มยังไงก็ผมจะขึ้น stat คร่าวๆของ ว่าลงดันไหนได้เวลเท่าไหร่โอเคผมจะลอง test ให้ดูว่าดันระดับ S ลงได้เท่าไหร่มาไม่รู้ว่ามัน drop อะไรบ้างนี่ผมมาถึงห้องสุดท้ายแล้วแปะ <coughs> เรียบร้อย ติดด้วยระดับ S ใช่ไหมS จริงด้วยนี่จะมาดูกันว่าผม drop ไหมไม่ drop นะโอเคไม่เป็นไรแล้วก็ใครถามหาโค้ดว่าจะ drop ตอนไหนก็ตอนนี้ยังไม่มานะโค้ดเขายังไม่ปล่อยนะครับตอนนี้ก็ผมก็จะทำการมาอัปเกรดอาวุธตัวนี้กันมา ซื้อกันเลยผมจะถลุงเงินให้หมดเลยมา ว้าถลุงให้หมดถลุงให้หมด ถลุงให้หมด เรียบร้อยเหลือ2 QI แล้วไปถลุงให้หมดมาลุ้นกันว่าผมจะอัพอาวุธนี้ได้แค่ถึง rank อะไรนะน่าจะแค่ rank 4อะผมเดานะ ไม่น่าเกินนี้ เอาลืมกด auto อีกโอ้ชีวิต น่าจะ C ผมเดานะ จริงด้วยแค่ C ผมขาด ไม่งั้นผมขาดผมขึ้นอันนี้ได้แล้วขึ้น D ได้ โอ้ตอนนี้อาวุธอยู่ที่200 QA นะ200 QA นะตอนนี้ อาวุธแรงมากแรงกว่าอันนี้ไม่ได้ enchant นะเนี่ยขนาดนี้ไม่ได้ enchant 200 QA นะไหนลองดูแบบไม่มี skin ดิ อ๋อโคตรเฟี้ยวถือข้างเดียวด้วยเอ้ยเท่เท่ เฮ้ยถ้าใครแบบไม่ชอบใส่ skin อยู่แล้วก็โอ้โหมีอันนี้ผมว่าเท่ เฮ้ยนี่เท่เออนี่เท่นี่เท่โอ้อย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยวโอ้โหอย่างเท่ โอ้อย่างเท่อย่างเท่เอ้ยเท่เท่เท่ ก็นี่คืออาวุธหน้าตาอาวุธจะเป็นประมาณนี้นี่แค่ rank C นะผมบอกไว้ก่อนนะนี่แค่ rank C เองนะเนี่ยโอ้โหนี่ rank C นะเดี๋ยวลอง enchant เลยดีกว่ามา rank C ผมว่าน่าจะ work ผม enchant แม่งเลยผม รีบ มา ปาบโอ้โหไม่ออกเลย โอ้ sharpness 8นะฮะ2 QI นี่แค่ rank C นะ นี่แค่ rank C นะทุกคน rank C นะเนี่ย2 QI นี่แค่ rank C นะทุกคนผมบอกเลยว่าโคตรโกงนี่แค่ rank C โอ้ไม่อยากจะเชื่อว่าแค่ rank C ว่าจะแค่2 QI แล้วถ้าเป็นอาวุธของ บอสไอของ dungeon อันนี้จะเป็นขนาดไหนโอ้โหผมบอกเลยว่าผมถูกใจอาวุธนี้มากอาวุธแม่งเท่สัตว์ อาวุธบอสเดี๋ยวอาจจะลงในภายภาคหน้าหรือจะมีไลฟ์แน่นอนว่าจะมานั่งลงด้วยกันก็ส่วนของ AFK Reward นะฮะผมไม่ลืมแน่นอนนะมันจะมาปิดท้ายคลิปนี้กันส่วนของ AFK Reward ก็แน่นอนครับ ถ้าใครเป็นตัวละครที่อวยเหมือนผมนะฮะ คุณจะชอบสิ่งนี้ มันจะเปลี่ยนอยู่3อย่างก็จะมี Baby Dragon แล้วก็ skin ดาบใหม่แล้วก็ G ใหม่นะฮะ G Wesley นะฮะน่าจะอ่านถูกนะ G Wesley G ใหม่นะก็สามารถมารับได้เลยนะ G ตัวนี้ ว่าโกงมากๆแน่นอน 100% โกงยังไงผมจะพาไปดูว่าผมมีอยู่ตัวนึง โกงไม่โกงนี่จะให้ดูว่าโกงไม่โกงอันนี้ผม N บวกด้วยนะ rank N บวกแล้วก็ อัพตัวของกิล Shadow Boost อีก เยอะแยะมากมายเอา อัพพอดีเลยเอ้ย อัพแม่งเลยนี่ตอนนี้ก็ อัพมาแล้วนี่ผมอัพแล้วดูนะตอนนี้ผม27 QA นะ แม่ง <laughs> เกือบเท่าดาบอะ แรงกว่าดาบไอ้เหี้ยดาบแม่งยังแรงกว่าดาบแม่งเท่าไหร่อ่ะ นี่แค่ rank C นะนี่ rank C นะ สอง 2.02 QI อ่ะโคตรเวอร์ดาบมันยังเวอร์มากดาบก็ยังเป็น meta อยู่ทุกวันนี้แล้วก็จบไปแล้วสำหรับคลิปในวันนี้ก็สรุปอัปเดตนะครับก็ถ้าใครชอบถ้าใครมีข้อมูลถ้าผมมีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยสามารถคอมเมนต์ได้เต็มที่เลยนะครับก็ข้อมูลผมผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยผมลืมตกลงตรงไหนอะไรไงก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นแรงใจกับช่อง AgainDark ด้วยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายนะจ้าทุกคนบ๊ายบายจ้าเจอกันพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบาย